สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะ มาทำชาอะโวคาโดนะคะ พี่อ้อยใช้แค่1เมล็ดนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาหั่นเนาะพี่อ้อยไม่ได้ใช้ไม้ ขาตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะหั่นก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ นี่นะคะ พี่อ้อยจะกดล็อกเนาะแล้วกลายเป็นไปกดวาง ก็เลยเดี๋ยวมาทำต่อนะคะต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้นะคะพี่อ้อยหั่นล้างแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะหั่นบางๆเลย หั่นบางๆเลยนะคะ แล้วต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอเขาเดือดแล้วก็ลดไฟให้เบานะคะแล้วก็ต้มต่อไปนะคะจนกว่าสีจะออกมาเป็นสีชานะคะแล้วก็ปิดเตาได้เนาะ ก็ต้องต้มให้เดือดก่อน นะคะแล้วค่อยลดไฟนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปเนาะ นี่นะคะน้ำกำลังใกล้จะเดือดนะคะ อันนี้พี่อ้อยใช้น้ำประมาณ ลิตรกว่าๆนะคะ เขาให้ใช้ได้ถึงลิตรครึ่งนะคะแล้วเราก็ค่อยๆเคี่ยวเนาะ ตัวนี้นะคะเป็น ชาเพื่อสุขภาพนะคะเขาบอกว่าช่วยลดหุ่นด้วยเนาะก็ลองทำทานดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะว่าถ้าใช้ได้แล้วสีจะออกมาเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอชมกันอีกสักครู่หนึ่งเนาะพี่อ้อยจะหยุดกล้องไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเคี่ยวนานๆถ่ายนานๆก็อาจจะ ใช้เวลามากเกินไปเนาะ นี่นะคะเดือดแล้วเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะลดไฟนะ หอมนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมเนาะไม่รู้นะคนอื่นต้มพี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะแต่พี่อ้อยว่าเขาหอมนะคะ ลดไฟให้อ่อนนะคะ แล้วจะเคี่ยวต่อสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาดูตอนเคี่ยวเสร็จแล้วนะ นี่นะคะพี่อ้อยเคี่ยวต่อสักพักหนึ่งนะคะสีเขาก็จะออกมาประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เขาบอกว่าทานวันละ2ถ้วยนะคะ ก็น่าจะเป็น2เวลานะคะ ก็คือเช้าเย็นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ บีบมะนาว พี่อ้อยไม่ได้ใช้ไม้ขาตั้งกล้อง บีบมะนาวนะคะ ครึ่งลูกนะคะ พี่อ้อยใช้มะนาวครึ่งลูกเลยเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยชอบรสเปรี้ยวเนาะ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำตาล ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ ประโยชน์เขามากมายนะคะ เขาบอกช่วยในเรื่องสำหรับคนที่จะไดเอทนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ประโยชน์ของชาเม็ดอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงสัดส่วนและสรรพคุณของเขาไว้ใต้คลิปพี่อ้อยนะคะ เข้าไปรับชมกันได้เนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องหลานชายนะคะ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่องน้องซีนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โทษนะคะ พี่อ้อยลืมบอกไปนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพอเย็นนะคะ พอเขาเย็นลงนะ ก็ นำใส่ขวดนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็นำออกมาทานได้ทุกวันนะคะ ตามที่เราต้องการเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ